นั่ง ให้อยู่ในสภาพปกติ คือเรียบร้อย การนั่งปฏิบัติสมาธินั่น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์เป็นผู้ริเริ่ม และเป็นผู้เลือกอิริยาบถ และท่าการนั่ง แบบพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธรูปนั่งปางสมาธิ นั่นเป็นการถูกต้อง ในบางสูตรท่านก็บังคับว่าอุชุงกายยังเคยตั้งกายของเราให้ตรง เอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาวางบนมือซ้าย เราไม่ต้อง เอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาอาศัย ทางนี้เพื่อว่าเราจะได้สำรวมตั้งสติ เพื่อจะได้ใช้สติของเราเองสำรวมกายปฏิบัติกายของเรา ไม่ให้เผลอ ให้เป็นไปตาม ที่เราตั้งใจไว้ เพราะฉะนั้น การปรับปรุงในเบื้องต้นให้ถูกต้อง เป็นสิ่งที่สำคัญ การสำรวม กาย หรือสำรวมตาสำรวมหูสำรวมจมูกสำรวมลิ้น สำรวมกายและสำรวมใจ เราไม่ได้ปล่อย ให้จิตใจของเราเที่ยว ไปไกลแล้วไปกระทบสิ่งต่างๆซึ่งเป็นเหตุให้หมดกำลังในความสงบ เมื่อไปแล้วย่อมไปประสบเรื่องหลายอย่างไปเก็บเอาเรื่องหลายอย่าง ไปรู้เรื่องหลายอย่างทั้งเรื่องที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ มาสั่งสมไว้ในจิตในใจ เวลาเราต้องการความสงบจิตก็เลยสงบไม่ได้ เพราะเรื่องเหล่านั้นผลักดันให้เราคิดเรานึกเราปรุงเราแต่ง ถ้าเราดูสภาพจิตใจของเราแล้ว จิตใจของเราถึงแม้ว่า จะอยู่ในเพศในวัยไหนก็ตาม เมื่อเราเอาสติมาสอดส่องดูในเริ่มต้น ไม่ผิดอะไรเหมือนกับจิตใจของเด็ก เหมือนกับเด็ก เพราะเหตุใด ไม่ใช่จิตใจของเราเราจะบอกได้ง่ายเมื่อไหร่ เราจะอบรมได้ง่ายเมื่อไหร่ เรามอบงานให้ทำพุทโธพุทโธไปสักครู่หนึ่งมันไปแล้ว บอกให้อยู่ตรงนี้มันไปตรงนั้นบอกให้ตั้งตรงนั้นมันก็ไปตรงนี้ ลบหลีกอยู่เสมอ ถ้าเราพิจารณาดูแลแต่เราเป็นคนใหญ่ก็เลยไม่แสดงออกมาข้างนอก มีหิริสักหน่อยไม่พูดตามที่เราคิด ไม่ทำตามที่เราคิด ถ้าหากผู้คนใดพูดตามที่ใจมันคิดทำตามที่ใจไม่คิดมันคิดนั้น ไม่ผิดแปลกอะไรเหมือนกับเด็ก เพราะเหตุนั้น จำเป็นอย่างยิ่งจะต้อง มีสติเข้าไปช่วยเหลือ กับพร้อมด้วยหลักธรรม เป็นเครื่องยึดทางจิตใจ กำกับให้จิตใจของเรามีหลักมีฐาน เรียกว่าปฏิบัติกรรมฐาน เป็นเครื่องยึดมั่นให้จิตใจของเราหนักแน่นและมั่นคง เมื่อเราต้องการสงบมันก็จะสงบได้เมื่อเราต้องการคิดก็คิดได้ ถ้าจิตใจอย่างนี้เรียกว่า จิตใจควรแก่การงาน จิตใจ ควรแก่การงานจิตใจน้อมไปเพื่อ เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย ตั้งอยู่ในธรรม มีธรรมเป็นเครื่องดำเนิน เพราะเหตุนั้น จำเป็นจะต้องยึดหลัก เราเอาธรรมส่วนใดส่วนหนึ่งมาอบรมจิตใจ อย่างน้อยให้จิตใจนั้นมันระลึกอยู่ในธรรม เพื่อให้เป็นเครื่องส่อเห็นว่า จิตใจของเรานี้อยู่ในอำนาจ ของสติอยู่ในอำนาจของธรรมหรืออยู่ในอำนาจของเราที่เราต้องการ เราต้องการให้ระลึกพุทโธมันก็ทำงานอยู่ในพุทโธ อยู่อย่างนั้นตลอดไป เมื่อระลึกพุทโธไปเราต้องการจิตสงบละเอียดลงไปอีกจิตก็สงบละเอียดลงไปตามต้องการ นี่แปลว่าจิตควรแก่การงาน จิตควรแก่การอบรม จิตควรแก่การฝึกฝน เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เราต้องสังเกต ถึงแม้ว่าคนอื่นไม่รู้ใครไม่รู้แต่เราเองต้องรู้เรา เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องใช้สติของเราอบรมเรา จะเอาสติของคนอื่นมาอบรมเราไม่ได้ จะเอาปัญญาของคนอื่นมาอบรมเราโดยตรงไม่ได้ เพียงแต่ได้ยินอุบายแล้วต้องสติของเราเอง ต้องปัญญาของเราเอง เราก็ต้อง พยายามเข้าในทางสติในทางปัญญา เราต้องเป็นกลางอยู่เสมอต้องสังเกต ว่า จิตนี่มันน้อมไปในทางไหน ถ้ามันน้อมไปในทางสมถะ ในทางภาวนา จิตก็มีสติในเรื่องภาวนา ให้ระลึกอยู่เสมออย่างใดอย่างหนึ่ง เจริญภาวนาระลึกไประลึกไป แท้จริงการระลึกภาวนาบริกรรมทำอันเดียวถ้าเราผูกจิตผูกใจโดยความเลื่อมใสโดยความพอใจ ยินดีในความสงบ ปรารภความเพียรในการระลึกให้ต่อเนื่องกัน อยู่เสมอทำไปมันก็ดีไม่ใช่เป็นเรื่องไม่ดี เป็นเรื่องที่ไม่วุ่นวายเป็นเรื่องที่ เราจะได้พักผ่อน เราจะได้รู้ตัว ถ้าเราเกิดความดีใจเข้าใจตัวเองถูกต้องทำถูกต้องเกิดความพอใจมันก็สงบง่าย ถ้าทำโดยไม่เข้าใจตัวเองสักแต่ว่าทำแล้วมันก็ยากที่จะสงบ รู้จักพอดีในจิตใจของเราในการที่จะเตรียมเพื่อสงบ มันยอมรับความสงบยอมรับความ ที่เราตั้งใจ มันยอมปล่อยวางให้เรา มันยอมระลึกให้เรา นี่แปลว่าจิตควรแก่การงานควรแก่การอบรม เพราะฉะนั้นเราพยายามประคับประคองจิตของเรา ให้ระลึกไปด้วยดีทำความสุขใจในภาวนาด้วย ทำความวิเวกทำความพอใจด้วย อย่างน้อยเราระลึกว่า เราได้ทำตามโอวาทคำสอนของพระพุทธเจ้า เราได้ระลึกเอาคุณ ของพระพุทธเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์ มีอานุภาพ มาอยู่ในจิตใจของเรา เราได้ที่พึ่งอย่างประเสริฐแต่เพียงเท่านี้ก็เราก็มีศรัทธา มีความพอใจในการปฏิบัติ ถ้าไม่มีศรัทธาหรือไม่ได้ลึกสร้างศรัทธาขึ้นมาใช้แล้ว ทำสักแต่ว่าทำแล้วไม่มีกำลังใจ ไม่มีความพยายาม จิตใจมีแต่จะฟุ้งซ่านไปที่อื่น เห็นการกระทำของเราว่าเป็น เรื่องไม่สบาย ไม่มองเห็นความประโยชน์ไม่มองเห็นความสบายอย่างจริงจัง มันผิดกันตอนนี้เองอุบายแยบคายที่อบรมจิตใจของเราในเบื้องต้นให้เกิดกำลังให้จิตน้อมไปในการที่จะละในการที่จะสงบจริงๆอันนี้เป็นอุบายที่สำคัญมากเราอย่ามองข้าม นึกว่าเราบริกรรมพุทโธพุทโธอย่างเดียวแล้วจิตจะสงบ ให้จิตจะเป็นไป <coughs> อาจจะสงบบ้างไม่สงบบ้าง แต่ถ้าเราทำด้วย การสำนึกให้ถูกต้องเรียกอทิฏฐุชุกกรรม คือทำจิตของเราให้ตรง ให้พอดี พร้อมที่จะสงบพร้อมที่จะ ยินดีในความสงบความวิเวก พอใจในการกระทำ ทำโดยความสบายเพราะเราตรวจดูแล้วไม่มีอุปสรรคอันใด มาขัดขวางเลยนอกจากที่ จิตมันปรุงสร้างขึ้นในตัวของมันเอง ด้วยกิเลสมันหลอกเท่านั้น ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วไม่มีอะไรเราสถานที่ก็ปลอดภัยทุกอย่างอากาศ ก็ไม่มีพิษมีภัยอะไรทุกอย่าง ลงให้ได้ หากจิตยอมรับความจริงและความ สงบคืออะไร จิตอยู่ในอารมณ์อันใด มันจึงจะสงบจิตฟุ้งซ่านรำคาญเพราะอะไรผลักดันเพราะมันมีอะไรขาดอะไรมันเพิ่มอะไร จิตสงบนี่มันเพิ่มอะไรและมันตัดอะไรออก อันนี้เราต้องรู้ตัวของเรา ต้องฉลาดเรียกว่าอุบายสมถะ คืออุบายทำจิตใจของเราให้สงบ เมื่อเรามีอุบายรู้เท่าอารมณ์ในจิตใจของเราภายในแล้วมันไม่มีทางไป จิตยอมรับความจริงว่าความสงบนี่มีประโยชน์แก่จิตเอง มีประโยชน์แก่ตัวของเราเอง การจิตฟุ้งซ่านไปเรื่องอารมณ์ต่างๆนั่น เป็นบั่นทอนกำลังความผ่องใสและความ สงบสุขของจิต ที่เราได้รับทุกข์มาแล้วกระทบกระเทือนมาแล้วแสนสาหัส เราก็ยังระลึกได้เพราะจิตมันฟุ้งไปเพราะจิตไม่สงบนี่เอง จึงมีเวรมีภัยมีภพมีชาติ มีความทุกข์เกิดขึ้นมาไม่มีที่สิ้นที่สุด เรื่องอย่างนี้ ใครๆก็ มีด้วยกันทั้งนั้น แม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็มีมาแล้ว พระสาวกทั้งหลายก็เป็นไปมาแล้วในโลก ทุกอย่างเหมือนกับเรานี่แหละ แต่พระองค์มามีสติรู้ตัวแล้วใช้อุบายอบรม รักษาจิต ทำจิตของพระองค์ให้เข้าใจอันถูกต้องในหลักธรรม อันเป็นความจริงจะเรียกว่าสัจธรรม ที่มีประจำอยู่ตลอดเวลา สัจธรรมนี่ไม่ใช่แต่เฉพาะหลักสูตร ที่สวดที่เท่านั้น ในภาคปฏิบัติแล้วจิตใด ที่กิเลสสนับสนุนที่หนุนอยู่จิตไม่สงบจิตฟุ้งซ่านจิตรำคาญ สิ่งเหล่านี้ก็ล้วนแต่เป็นธรรมสัจธรรมในส่วนที่ทุกข์ กับสมุทัยมันผลักดัน จิตไม่สงบก็เป็นฝักฝ่าย ที่ทุกข์ เราสร้างสติขึ้นมาเป็นมรรค สร้างสติระลึกทุกข์ ทำสมาธิตั้งมั่นในทุกข์ก็เป็นมรรคเพียรพยายามรู้ก็เป็นมรรคนี่เพื่อจะดับทุกข์ ที่เราระลึกพุทโธพุทโธเป็นองค์มรรคนะ เพราะเราสร้างสติ ที่เราเพียรไม่ลดละก็เป็นสัมมาวายามะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสิ่งเหล่านี้เราทำได้ต่อเนื่องกัน จิตก็ตั้งมั่นความเพียรพยายามก็เพียรชอบจิตก็ตั้งชอบสติก็ระลึกชอบ สามอย่างทำงานด้วยกันแล้ว ส่วนสมุทัย ที่ให้เกิดความฟุ้งซ่านรำคาญเรื่องต่างๆนั้น ถูกตัดออก คอยลดน้อยลงน้อยลงความเพียรของเราเพิ่มขึ้นสติเราเพิ่มขึ้น เมื่อขาดจาก กิเลสในส่วนนั้น ที่มาขัดขวางให้เกิดความฟุ้งซ่าน ให้เกิดความรำคาญด้วยอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ประรบผัสสะที่เกิดขึ้นจากกายที่เรานั่งไม่ได้เปลี่ยนอิริยาบถก็ดี จากจิตที่สติควบคุมไม่ให้เลื่อนลอยไปตามอารมณ์ของกิเลสก็ดี สิ่งเหล่านี้อาจจะแทรกมาผลักดัน มาต่อสู้กับสติของเรากับมรรคของเรา กับความเพียรของเราอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราต้อง พยายามสอดส่องระวังรักษาในส่วนนี้ให้ มรรคได้ดำเนินไปให้ราบรื่น ให้โล่ง ไม่มีสิ่งใดขัดขวางคือนิวรณ์ ความเกียจคร้าน ง่วงเหงาหานอน มันทำลายสัมมาวายามะคือความเพียรชอบ ความฟุ้งซ่านรำคาญมันทำลายสติ ทำลายความสงบ ทำลายความ มั่นคงคือสมาธิ เพราะฉะนั้นเรารู้เท่าสิ่งเหล่านี้ แล้วมากำหนดทำใจให้ดีเหมือนกับเราเตรียมจะนอนหลับก็ยังดีกว่า แต่เราไม่ปล่อยให้หลับทีเดียว ลึกทำใจของเรานั่งอย่างสบายนี่แหละไม่จำเป็นจะต้องนอน เรานั่งให้สบายก็ได้ หายใจให้สบายก็ได้ ระลึกพุทโธให้สบายก็ได้ สำรวมให้สบายก็ได้อย่าไปสร้างความไม่สบาย ขึ้นมา ถึงแม้ว่ามีบางส่วนที่เสนอเข้ามารู้สึกยังไม่สบายก็ตาม แต่ในส่วนนั้นเราเฉยผ่านไปไม่สนใจ เรามาสนใจรักษา ทำคำบริกรรมของเรานี่แหละ ทำใจสบายทำไปทำไป แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ขึ้นชื่อว่าจิต ที่เป็นฝ่ายอกุศล กับจิตที่เป็นฝ่ายกุศลเป็นคู่แข่งกัน ฝ่ายกุศลเรียกว่าธรรมฝ่ายอกุศลเรียกว่าอธรรม มันไม่จะ ยอมได้ง่ายๆมันผลักดันอยู่เรื่อยเพราะฉะนั้น พระองค์จึงต้องอาศัย คุณธรรมอย่างอื่นมาช่วย เป็นต้นว่าขันติธรรมคือความอดทน วิริยะธรรม ความเพียรพยายาม จิตตะเอาใจช่วย ฉันทะความพอใจ คุณธรรมเหล่านี้ จะสามารถที่จะเอาชนะฝ่ายอธรรมได้ เพราะเป็นเครื่อง ให้เกิดความเพียรพยายามไม่ลดละให้เกิดความรู้ ความเข้าใจอันถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายได้ยินได้ฟัง พยายามรวบรวมกำลัง ความพอใจ ความเลื่อมใส ความเพียรรวบรวมกำลังสติ รวบรวมกำลังสมาธิรวบรวมปัญญา เข้ามาสู่ในการกำหนด ให้มันแน่วแน่อยู่ในอันเดียวกันเราจะได้รับ ความสบายเมื่ออารมณ์สิ่งที่ขัดขวาง มันขาดไปแล้ว เราก็จะมีความสงบความสุข ขึ้นมาในขั้นสมาธิตามควรแต่กำลัง จิตใจของเรา ฉะนั้นตั้งใจภาวนาต่อไปสมควรแก่เวลาแล้วจึงค่อยเลิกพร้อมกัน